เราผ่านพ้นวิกฤตจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มาได้ด้วยการให้
ในนามของยุวธิกาสมาคมนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากกองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เนี่ย ปีนี้เป็นปีที่แปดสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นผลกระทบใหญ่ที่สุดของสมาคมก็คือตอนนี้เราก็ต้องหยุดกิจกรรมทั้งหมดเลยหลังจากพระราชกำหนดออกมานะครับห้ามมีการชุมนุมกันนะครับสมาคมน่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ประชาชนนะครับแล้วก็สิ่งที่เราได้คิดขึ้นมานะครับก็คือจากความคิดง่ายๆว่ามนุษย์เนี่ยนะครับเราต้องการอาหารทั้งร่างกายแล้วก็อาหารทางด้านจิตใจเพราะว่างานทางด้านศาสนาเนี่ยเป็นงานของใจอยู่แล้วเราก็เลยมีดำริว่าเราจะทำรายการออนไลน์นะครับที่จะเอานำธรรมะไปสู่ประชาชนนะครับเนื่องจากว่าพอเรามีปัญหาเรื่องสถานที่ที่ไม่สามารถที่จะให้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมที่นี้ได้มองกลับกันว่าเรามีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีคนนะครับที่มีความสามารถเราก็เลยเราจะเอาธรรมะเนี่ยนะครับไปสู่ประชาชนทั้งหมดนะครับที่ไม่สามารถมาหาเราได้หรือโครงการ วาย ที วี นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าพอทำแล้วเนี่ยมีผู้สนใจมากขึ้นมีครูบาอาจารย์ที่อยู่ในแวดวงของยุพุทธเนี่ยนะครับอยู่สามสิบกว่าท่านนะครับเราก็เลยทำออกมาเป็นหลายๆช่อง วาย ที วี นะครับซึ่งเป็นสถานีทีวี ผ่านทางออนไลน์สื่อออนไลน์นะครับของเราในนามของยุพุทธิกาสมาคมนะครับก็ผมอยากจะขอบคุณนะครับกองทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ที่ได้ให้ความสนับสนุนนะครับกับ กิจกรรมนะครับของสมาคมที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชนนะครับตลอดระยะเวลาแปดปีที่ผ่านมาก็ขอให้ กองทุนนี้นะครับได้เจริญงอกงามนะครับแล้วก็ได้ทำให้เกิดประโยชน์แก่มหาชนและก็ประเทศชาติโดยเฉพาะพระพุทธศาสนาต่อไปจนนานเท่านานครับขอบพระคุณครับ
Teach for Thailand โดยปกตินะครับเราทำงานกับเด็กนักเรียนที่อยู่ในชุมชนขยายโอกาสอยู่แล้วก็คือเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีฐานะที่ยากจนนะครับเนี่ยสถานการณ์โควิดจริงๆมันก็กระทบเด็กนักเรียนทุกคนในประเทศไทยแหละอย่างเช่นรัฐบาลก็จะมีการเลื่อนการเปิดเทอมเป็นเวลาหกสัปดาห์หรือว่าคุณครูไม่สามารถสอนนักเรียนได้ต้องสอนเป็นออนไลน์นะครับแต่สำหรับนักเรียนที่ Teach for Thailand เข้าไปสอนเนี่ยเขามักจะไม่ได้รับการสนับสนุนเหล่านั้นหลายๆครั้งเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ไปโรงเรียนเป็นระยะเวลานานนักเรียนกลุ่มนี้อาจจะหลุดออกจากระบบการศึกษาได้สิ่งหนึ่งที่ Teach for Thailand ทำก็คือทำเป็นโครงการที่ชื่อว่า Student Learning in Crisis นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ให้คุณครูของ Teach for Thailand เนี่ยเข้าไปพัฒนานักเรียนนะครับในช่วงหกสัปดาห์ก่อนที่ โรงเรียนจะเปิด แม้ว่าจะมีข้อจำกัดโดยที่คุณครูไม่สามารถไปเจอนักเรียนต่อหน้า หรือว่าไม่สามารถจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ เราก็ทำให้คุณครูของเราเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนเป็นออนไลน์ หรือว่าเป็นการเรียนการสอนทางไกล สถานการณ์ยิ่งความไม่แน่นอนแบบนี้นะครับสำหรับ Teach for Thailand แล้วเราให้ความสำคัญกับ Innovation มากๆ ในจุดนี้ต้องขอขอบคุณทุนวิจิตรพงษ์พันธ์มาก ๆ ที่ให้ทุนสนับสนุนที่ทำให้ Teach for Thailand สามารถ explore สิ่งต่างๆ สามารถทดลอง innovation ที่จะมาตอบโจทย์นักเรียน แล้วก็คุณครูในโครงการ แล้วก็คุณครูทั่วประเทศ
ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อช่วยรักษาผู้ป่วยในช่วงโควิด สิบเก้า เพราะสิ่งนี้สามารถให้ชีวิตใหม่หรือต่อยอดชีวิตจากการให้นี้ ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เห็นถึงความสำคัญเพื่อส่งเสริมศาสนา การศึกษาและสังคมจึงปันความสุขด้วยการให้ที่ยิ่งใหญ่ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราอยากมาแบ่งปันกับความสำเร็จที่เราคาดไม่ถึง ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์ก่อตั้งโดยคุณทองมาวิจิตรพงษ์พันธ์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และได้มอบทุนช่วยเหลือต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีให้กับหน่วยงานต่างๆรวมกันกว่า เก้าสิบเก้า องค์กร ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์จึงขอเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการทำดีเพราะการส่งต่อความดีทำได้หลายวิธีไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กเพียงแค่เริ่มทำในวันนี้ทำดีทำได้ทำง่ายเพียงแค่เริ่มทำ ทุนวิจิตรพงษ์พันธ์เพื่อส่งเสริมศาสนาการศึกษาและสังคม